สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ กระทรวงแรงงานปล่อยกู้ 0% 12 งวดให้ผู้รับงานไปทำที่บ้าน รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานช่วยเหลือผู้รับงานไปทำที่บ้านนะคะ ลดดอกเบี้ยเหลือ 0% ค่ะ 12 งวด ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ ยื่นกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 31 สิงหาคม 2565 นายสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานมีนโยบายเร่งด่วนเลยค่ะ ในการกระตุ้นส่งเสริมและรักษาการจ้างงานพัฒนาฝีมือแรงงานรวมถึงทางเลือกอาชีพอิสระ และการรับงานไปทำที่บ้านแก่ผู้ว่างงานค่ะ โดยในปีงบประมาณ 2515 กระทรวงแรงงานได้อนุมัติวงเงิน กู้ยืมจำนวน 5 ล้านบาท พร้อมมาตรการการลดอัตราดอกเบี้ยเหลือร้อยละ 0 ต่อปีค่ะ จากเดิมร้อยละ 3 ในงวดที่ 1-12 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนสำหรับแรงงานนอกระบบนะคะ ที่เป็นผู้รับงานหรือกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านค่ะ สามารถเข้าถึงแหล่ง เงินทุนที่ถูกกฎหมายนะคะ บรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะ โดยนายไพโรจน์ โชติเสถียรนะคะ อธิบดีกรมการจัดหางานนะคะ กล่าวว่ากองทุนผู้รับงานไปทำที่บ้านนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับให้กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกู้ยืม ไปซื้อวัตถุดิบนะคะ หรืออุปกรณ์ในการผลิต หรือใช้ขยายการผลิต สอดคล้องกับนโยบายสำคัญของกรมการจัดหางานค่ะ ในการส่งเสริมการจ้าง งานและการประกอบอาชีพแรงงานกลุ่มเปราะบางเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้กู้จะต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านค่ะ ที่จดทะเบียนไว้กับกรมการจัดหางาน มีผลการดำเนินการและมีรายได้จากการรับงานไปทำที่บ้าน หรือมีหลักฐานการรับงานไปทำที่บ้านจากผู้จ้างงานนะคะ ซึ่งมีทั้งประเภทบุคคลและกลุ่มบุคคล โดยประเภทบุคคลต้องมีทรัพย์สินหรือเงินทุนไม่น้อยกว่า 5,000 บาท ส่วนประเภทกลุ่มบุคคลนะคะ จะต้องมีผู้นำกลุ่มและมีสมาชิกกลุ่มกู้ร่วมไม่น้อยกว่า 5 คน มีทรัพย์สินหรือเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มค่ะ รวมกันไม่น้อยกว่า 10,000 บาท วงเงินกู้สำหรับบุคคลไม่เกิน 50,000 บาท ระยะเวลาชำระคืนภายใน 2 ปีนะคะ ขณะที่กลุ่มบุคคลมีวงเงินกู้ไม่เกิน 300,000 บาท ระยะเวลาชำระคืนภายใน 5 ปี โดยผู้ที่สนใจกู้ยืมกองทุนนะคะ ก็สามารถตรวจสอบคุณสมบัติและยื่นคำขอกู้เงินได้ที่สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครนะคะ พื้นที่ 1-10 หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัด ในท้องที่ที่ผู้รับงานไปทำที่บ้านได้จดทะเบียนไว้นะคะ กับกรมการจัดหางาน ภายในวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ และทำสัญญากู้ยืมให้แล้ว เสร็จภายในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สายด่วนกระทรวงแรงงานค่ะ โทร 1506 กด 2 นะคะ กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร 1694 จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวกระทรวงแรงงาน ปล่อยกู้ 0% 12 งวด ให้ผู้รับงานไปทำที่บ้านที่เรานำมาฝากกัน ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ